สวัสดีนะครับทุกคนนะครับถึงแล้ว <laughs> ถึงเกาหลีแล้วนะฮะก็นี่บรรยากาศดีมากนะบรรยากาศ อยากให้ดูบรรยากาศ อันนี้เขาดูบอลกันอยู่ นะครับ ถึงแล้วนะฮะก็อัปเดตเลยนะว่ามา Korean Air เนี่ยเข้าง่ายนะฮะ เข้าง่ายตรวจไว นะเดี๋ยวแอดจะอัพคลิปให้ดูนะหลังจากที่ลงจากเครื่องแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะแต่ตอนนี้ไลฟ์ตอนถึง ด้านนอกละนะฮะ นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ2คนนะฮะ3คนแล้วนะฮะตอนนี้ที่นี่7 โมงเอ๊ะ กี่โมงวะ <laughs> ตอนนี้ที่นี่8 โมงป่ะ ที่นี่8 โมงเช้านะฮะแต่ว่าที่ไทยเนี่ย6 โมงเช้าคงยังไม่มีใครตื่นกันนะสวัสดี2ท่านนะครับที่มาดูนะ ตอนนี้6 องศาเอ้ยไม่ใช่2 องศาแต่ว่า feel มันอะ-6คือไอออกปากเมื่อกี้แอดเดินออกไปละไอออกปากเลยนะฮะ นะนี่กำลังจะซื้อ ตั๋ว รถบัสกลับนะใครมีคำถามถามได้เลยนะฮะว่าติดตม.ไหมยังไงนะ กด นะฮะ นะครับก็ แอดไม่ได้ซื้อไม่ได้ยังว่าจะซื้อซิมการ์ดนะแต่คิดดูก่อนว่าซื้อดีไหม นะฮะ เดี๋ยวพาออกไปดูข้างนอกดีกว่า นะครับ ยังพอมีเวลานะฮะ We have 15 minutes, right? เดี๋ยวพาเพื่อนๆออกไปดูข้างนอก So I go there, okay? พาเพื่อนๆออกมาดูข้างนอกนะฮะ ว่าเป็นยังไง ติดตม.ไหมไม่ติดนะไม่ติดนะฮะ ไม่ติดนะฮะแบบว่าไงเดีย ชิลอ่ะเดี๋ยวแอดอัพคลิปให้ดูนะแอดมี โอ้โหหนาวอุ้ย นะ อู้ นะฮะ เนี่ย ดูดบุหรี่ก็ดูดไปได้นะ เนี่ยแสงแรก แสงสวรรค์นะ สดชื่นนะสดชื่นใช่สดชื่นนะ ตำรวจนะฮะตำรวจมาจับแอดหรือเปล่าอย่านะอย่ามาจับ อย่าจับแอด ไม่เอา <laughs> เพ้อเจ้อมาก <laughs> นะ โล่งนะฮะโล่ง โล่ง อันนี้บรรยากาศสดๆนะฮะสนามบินอินชอนนะ สนามบินอินชอน บรรยากาศสดๆถอดหน้ากากมันละไม่ใส่มันละ นะจริง ไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะอยู่ข้างนอก เนี่ยเห็นนะเห็นยัง อุ้ยหนาว หนาวแบบเย็นอะ ไม่เย็นเนี่ย เหมือนช่องฟิตอะ เผื่อใครยังไม่เคยมานะ จะรู้สึกประมาณนั้นอะ ประมาณแบบเอาหน้าไว้ในช่องฟิตอะ <laughs> ไม่ได้เป่านานนะฮะสดชื่นนะฮะใครมีคำถามถามได้เลยนะเมื่อกี้แอดเข้าแอด ลงมาจากเครื่องนะก็ ถามว่า Korean Air ดีไหมนะดีนะแอดว่านะมันลง Terminal 1เลย Terminal 1คนน้อยแล้วก็ เขาไม่ค่อยจะมา อะไรกับเรามากนะสำหรับคนไทยด้วยนะแอดเห็นนะ คนไทยนะมีเอกสารเต็มเลยเต็มมือเลยนะว่าก็โดนเรียกนะฮะโดนเรียกเมื่อกี้มีพี่คนหนึ่งนะเขาติดตม.นะฮะแล้วแอดเข้าไปสัมภาษณ์เขานะเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนนามสกุลมา อุ้ยหนาว แต่เขาเคยมาแล้วนะเขาเคยมาแล้วถึง4ครั้งนะฮะแต่ก็ติดตม.นะแอดก็ไม่รู้ทำไมนะฮะ นะ แอดหน้า อันนี้ประชดหรือเปล่าครับ <laughs> ไม่ใส่แล้วนะฮะนะขอบคุณนะครับที่ชมนะก็ตอนนี้ ตอนนี้6ตอนนี้2ตอนนี้2องศาแต่เขาบอกว่า เหมือน-6นะฮะหนาวหนาวเลยเย็นเย็นเจี๊ยบ เนี่ยต้องใส่ไอ้นี่แล้วอ่ะต้องใส่หมวกแล้วอ่ะ โอ้ยอ้าวเราไม่มีฮูด <laughs> ลืมไปเสื้อเราไม่มีฮูดนะฮะ ต้องใส่อย่างนี้นะฮะ โอ้หนาวนะฮะ ก็ มีพี่คนนะเขามา4 ครั้งแล้วนะฮะแต่ติดตมแอดเลยเดินเข้าไปสอบถามเดี๋ยวแอดอัพคลิปลงให้แอดเลยเดินเข้าไปสอบถามนะว่าพี่ครับ ทำไมพี่ติดครับเขาบอกว่า ไม่รู้เหมือนกันค่ะเปลี่ยนนามสกุลมา คิดว่าเปลี่ยนนามสกุลก็คงต้องเป็นพาสใหม่นั่นแหละ เขาเลย โดนติดตมนะ ฮะ ไม่ไหวละ ไม่ไหวแล้วฮะหนาวหนาวอย่างรุนแรง อันนี้คนไทย <laughs> ดีใจนะฮะว่ามาถึงเกาหลีแล้ว มีหลายคนนะฮะดีใจแบบไม่ไหวอ่ะ ดีใจแบบออกหน้า นะฮะจำไว้นะว่า มาเกาหลีนะแอดแนะนำมาทุกวันที่1นะ แอดแนะนำให้มาวันที่1อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หนาวหนาวหนาวนะฮะหนาวอ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้นะฮะก็อัปเดตให้ฟังนะฮะ เพราะเดี๋ยวมันจะไม่มี Wi-Fi นะ โอ้ยเย็นเย็นใครมีคำถามถามได้เลยนะเอ้ยตอนเช้าคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ยัง so cold outside นะฮะถามได้เลยนะมีคำถามถามได้เลยนะ คุยอะไรดีล่ะ คุยหมดแล้ว <laughs> นะฮะก็ประมาณนี้นะก็ ทำไมต้องวันที่1นะวันที่1เนี่ยแนะนำมาวันที่1ก็เพราะว่า เขาจะปล่อยคนเข้า นะ มันเป็นระบบของเขาอะระบบเหมือน reset ระบบต่อเดือนนะฮะ ปล่อยคนเข้ามากขึ้นนะแนะนำมาวันที่1นะตม.ถามอะไรบ้างตม.ไม่ถามอะไรเลยฮะตม.บอกตม.ดูพาสปอร์ตแอดแล้วก็แค่นั้น ดูพาสปอร์ตก็คือแอดมาแล้วรอบหนึ่งไง คือคนมาแล้วรอบหนึ่งเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะถ้าใครอยากจะหนีทำงานนะแอดแนะนำเลยนะ มารอบแรกอย่าเพิ่งหนี ให้หนีรอบสอง หนีรอบสองสบายเลย นะฮะ ก็เดี๋ยว ไว้รอบหน้าแล้วกันเดี๋ยวแอดพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะ ไม่รู้ว่าจะมากันหรือเปล่าเหมือนกัน ตอนนี้หนาวมาก หนาวมากแต่ก็สดชื่นดีนะฮะอ่ะเดี๋ยวแอดมีเวลาหลายเดือนนะไม่ใช่หลายเดือนประมาณเดือนประมาณเกือบเดือนนะฮะที่จะพาเพื่อนๆเที่ยวนะ ยังไงซะเนี่ยก็ เดี๋ยว ฝากติดตามนะ ฝากกดติดตามทุกช่องทางนะ มีอะไรกดได้กดเลยนะ กดติดตามข้างล่างมีดาวให้ส่งนะ ส่งได้นะ นะฮะ ข้างล่างมีดาวให้ส่ง ส่งได้เป็นกำลังใจแอดนะ เดี๋ยวพาไปกินเบียร์นะ พาไปกินเบียร์ พาไปกินไก่ พาไปกินอาหารข้างทางนะ พาไปกินไอติม <laughs> ไอติมนี่ ไอติมเขากินกันหน้าหนาวนะ จริงๆ พูดจริงๆ กินแล้วมันจะสุขภาพดีเขาเชื่อกันอย่างนี้นะ แล้วก็พาไปไหนอีก ไปกินเนื้อย่าง ไปกินซุปกระดูกวัวอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยคนที่นี่เขานิยมกินซุปกันนะ ซุปกับพวกซุปอะซุปพวกของร้อนๆอะนะฮะ อ่ะเอาเป็นว่ายังไงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะกดติดตามไว้เลยนะฮะ เดี๋ยวยังไงเจอกันนะครับ เดี๋ยวแอดกลับที่พักก่อนขอบคุณครับ